สวัสดีค่ะ ครูไออสังหามาแล้วค่ะ วันนี้นะคะมา <laughs> มาโผล่ในเพจนี้นะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันนะคะ วันนี้บอกเลยนะคะ วันนี้เป็นเรื่องของนะเจ็ดอาชีพนะจับเสือมือเปล่าในช่วงโควิดนั่นเองนะคะ ทุกคนอยากรู้ไหมคะเออนะคะ ช่วงโควิดนะมีอะไรที่เราสามารถนะทำได้เยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านใดที่เจอไลฟ์นี้นะคะ
เออนะคะ
สวัสดีค่ะมาค่ะนะช่วงเที่ยงแบบนี้นะคะ วันนี้นะคะเป็นยังไงบ้างคะเมื่อวานนี้ไม่ได้เจอกันนะคะ ครูไม่ได้ไปไหนนะคะ ก็จะไปอยู่อีกเพจหนึ่งนะประชาสัมพันธ์เพจสักนิดหนึ่งนะคะครูไอสอนทำคอร์สออนไลน์ให้ขายดีนั่นเองนะคะ วันนี้ใครเจอนะคะเพจนี้มาค่ะมาเข้าช่องเพจนี้กันก่อนนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะเมื่อวานนี้ไม่ได้เจอกันนะคะ
และช่วงนะบ่ายๆสักนะในบ่ายบ่ายสองโมงครูก็จะไปแบ่งปันนะคะ
ครูไม่ได้ไปไหนนะคะก็จะไปอยู่อีกเพจนึงนะประชาสัมพันธ์
ในการทำคอร์สออนไลน์นะที่อีกเพจหนึ่งนะอีกเพจหนึ่งนั่นเองนะคะ ก็อยากจะรับใช้ผู้คนให้มากขึ้นนะคะ วันนี้ใครนะอยากมีรายได้หลายช่องทางนะ ครูยินดีแบ่งปันให้กับทุกคนนะคะ ว่าวันนี้เรานะอยู่บ้านเนี่ยช่วงนี้เป็นอะไรที่ดีที่สุดเลย ในการที่จะทำนะคะคอร์สออนไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่สามารถสร้างรายได้ได้นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตแชร์และนี้กันออกไปก่อนนะ เป็น premium live กันอีกแล้วนะคะ <laughs> สวัสดีนะคะทุกคนมาค่ะวันนี้มาเที่ยงนะคะ จะมาให้เร็วขึ้นนะคะ ทุกคนเพราะว่านะคะครูก็นะมีงานมีอะไรเยอะแยะนะแล้วก็มีเพจขึ้นเพิ่มมาใหม่ขึ้นอีกเพจหนึ่งก็ฝากไปติดตามกันด้วยนะคะครูไอสอนทำคอร์สออนไลน์ให้ขายดีค่ะเท่าวันนี้อยากจะมีรายได้นะคะ ก็ไปเรียนรู้นะคะสิ่งที่ครูแบ่งปันได้นะคะ มันสามารถทำได้เลยนะคะ ทุกคนไม่ต้องรอนะคะ ไม่ต้องรอนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะใครเจอไลฟ์นี้นะคะ วันนี้มีนะในเรื่องราวของอสังหาบอกเลยนะคะหนึ่งในนั้นหนึ่งในอาชีพนั้นนั่นก็คือนะคะมีอาชีพอสังหาอยู่ด้วยนั่นเองนะคะเจ็ดอาชีพจับเสือมือเปล่านะคะ จับเสือมือเปล่าในช่วงโควิดนะคะ อยากรู้กันไหมคะมีอะไรกันบ้าง วันนี้บอกเลยนะคะ อาชีพเหล่านี้จริงๆนะมันก็เป็นอะไรที่บางครั้งมันแทบจะไม่ลงทุนนะที่เขาบอกว่าจับเสือมือเปล่านั้นคือไม่ลงทุนนั่นเองนะคะ ไม่ลงทุนนะ <laughs> บอกเลยนะช่วงนี้ดิคือถ้าต้นทุนเป็นศูนย์บาทได้เนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากๆเพราะทุกคนสามารถเริ่มได้เลยนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะมาค่ะวันนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งไลฟ์นะที่ตั้งใจแบ่งปันนะคะ เพราะมีถึงนะเจ็ดอาชีพด้วยกันอยากรู้กันไหมคะ ถ้าอยากรู้วันนี้นะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ภาพชัดเสียงชัดกันไหมคะวันนี้นะไลฟ์นี้เป็นหนึ่งไลฟ์ที่ไฟลุกนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ แชร์ไลฟ์นี้กันออกไปก่อนขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะคะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาย้อนหลังด้วยนะคะ เดี๋ยวนี้นะคะไลฟ์นะคะ Facebook ไม่มีการเก็บไลฟ์แต่อย่างใด เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะใครเจอไลฟ์สดคุณโคตรโชคดีค่ะ เพราะคุณจะได้นะคะเรียนรู้ก่อนเรียนรู้ก่อนรวยก่อนนะเอาไปสามารถไปทำได้ก่อนนั่นเองนะคะโอเคไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้ใครเจอไลฟ์นี้คุณนะคะโคตรโชคดีค่ะ เพราะคุณจะได้นำไอเดียนะคะที่ครูมาแบ่งปันนะคะ เอาไปทำก่อนเลยนะคะไม่ต้องรอค่ะไม่ต้องรอนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ใครเจอไลฟ์นี้คุณโคตรโชคดีนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามและชมกันนะวันนี้ ก็จะเป็นหนึ่งไลฟ์ที่นะคะตั้งใจแบ่งปันนะคะทุกคนนะคะ และช่วงบ่ายๆนะบ่ายสองนะคะไปติดตามครูได้ที่เพจนะครูไอสอนทำคอร์สออนไลน์ให้ขายดีกันนะคะเพราะเพจนั้นจะมีเรื่องของการแบ่งปันเรื่องของการทำคอร์สออนไลน์นั่นเองวันนี้ใครที่สนใจในเรื่องของการทำคอร์สออนไลน์นะไปติดตามกันได้สาระความรู้ดีๆนะที่ครูนำมาแบ่งปันให้ทุกคนนะคะมันเป็นพรีเมียมอย่างแน่นอนนะคะช่วงนี้ อย่าอยู่บ้านเฉยๆนะคะลุกขึ้นมาทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่ว่าจะได้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะขอบคุณทุกคนนะคะวันนี้ภาพชัดเสียงชัดกันไหมคะเป็นอย่างไรกันบ้างชัดเจนกันไหมคะวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะคะแชร์ไลฟ์นี้กันออกไปก่อนเนาะวันนี้ใครเจอไลฟ์นี้นะคะคุณโชคดีแน่นอนเพราะเจ็ดอาชีพนี้จับเสือมือเปล่าจริงๆนะเพราะมันไม่ต้องลงทุนเลยนะน้อยมากนะคะทุกคนน้อยมากๆในการที่จะนะควักเงินลงทุนเพราะจริงๆแล้วแต่ละอย่างนั้นต้นทุนนะแทบจะศูนย์บาทกันเลยทีเดียวนะคะลองนะคะลองลองเอาไอเดียนะคะไป ดูนะลองดูนะไอเดียต่างๆที่คุณมาแบ่งปันเพราะว่ามันจะทำให้คุณนั้นไม่ต้องไปเสียเงินนะทุกคนนะเออนะคะไม่ต้องไปเสียเงินค่ะนะคะไม่ต้องเสียเงินนะคะแค่รู้วิธีการเท่านั้นเองนะคะสวัสดีนะคะเดี๋ยวก่อนอื่นขออนุญาตนะคะแชร์และนี้กันออกไปก่อนเนาะวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง ก็อากาศนะคะข้างนอกก็บางทีนะฝนฟ้านะก็ตกกันแบบเขาเรียกว่าช่วงนี้เจอพายุเข้าก็ไม่เป็นเขาเรียกว่าไม่เป็นฤดูฤดูกาลเนาะ <laughs> เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะมันไม่เป็นฤดูกาลนะจงดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนนั้นปลอดภัยจากโควิดนะคะโควิดซึ่งนะตอนนี้ยอดนะเอ่อผู้ติดเชื้อนั้นนะเพิ่มขึ้นแบบโอ้โหนะในแต่ละวันนั้นเพิ่มขึ้นอย่างมากนะคะเพราะฉะนั้นดูแลรักษาสุขภาพตัวเองกันนะคะทุกคนแล้วก็นะคะเราเซฟผู้อื่นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ออกไปไหนนะก็ใส่แมสนะอย่างน้อยสองชั้นนะคะเพราะเดี๋ยวนี้ชั้นเดียวก็เอากันไม่อยู่นะขนาดใส่แมสก็ยังเป็นเลยอะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะดูแลตัวเองกันด้วยนะคะแล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะคะทานของที่ร้อนนะคะ บอกเลยแล้วจะทำให้ คุณนั้นนะคะปลอดภัยจากโควิดนั่นเองนะคะ แล้ววันนี้ใครที่นะคะถ้าบอกเลยนะคะช่วงนี้ถ้าหากไม่จำเป็นเนี่ยจริงๆก็คือเนาะไม่ไม่ไม่ควรที่จะออกไปไหนเนาะเพราะว่าข้างนอกนั้นนะคะรู้กันอยู่นะคะช่วงนี้ก็เชื้อนั้นนะระบาดกันเยอะทีเดียวเพราะฉะนั้นจงระวังตัวกันด้วยนะคะโอเคนะคะมาเริ่มกันค่ะวันนี้สวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะคะแล้วนะคะช่วงบ่ายๆนะบ่ายสองนะคะไปเจอครูได้ที่เพจครูไอสอนทำคอร์สออนไลน์ให้ขายดีนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะคะวันนี้บอกเลยว่านะคะเป็นหนึ่งไลฟ์ที่ตั้งใจแบ่งปันนะคะ เจ็ดอาชีพที่จับเสือมือเปล่าจับเสือมือเปล่าคือนะคะไม่ได้ลงทุนนะคะแต่เรารู้ไอเดียไอเดียต่างๆเนี่ยที่ครูจะแบ่งปันนั้นมันสามารถเอาไปสร้างรายได้ได้นั่นเองนะคะมาดูกันค่ะวันนี้เจ็ดอาชีพด้วยกันนะมีทั้งหมดเจ็ดอาชีพด้วยกัน ดังนั้นนะคะเริ่มกันเลยอาชีพแรก หลายคนนะคะอาจจะเดาออกอาจจะทายถูกอาชีพแรกเนี่ยบอกเลยนะคะเขาเรียกว่าการเป็นเป็นอะไรคะตัวแทนจำหน่ายนะอาชีพตัวแทนจำหน่ายแต่เขาเรียกว่าเป็น drop ship นั่นเอง drop ship คือนะคะบางครั้งเป็นการ pre order นะคะ เช่นนะตอนนี้เนี่ยที่ขายกันเยอะแยะมากมายที่เราเห็นนะคะอาจจะแบบเอานะคือเขาเรียกว่าเอาอาจจะเอาตัวสินค้าอาจจะเอารายละเอียดนะไปโพสต์ขายแล้วเมื่อมีออเดอร์นะคะถึงจะสั่งกับนะคะบริษัทที่เรานะคะไปดีลเอาไว้นั่นเองนะคะนี่คือเขาเรียกว่าเป็นอาชีพนะตัวแทนจำหน่ายคือทำ drop ship นั่นเองไม่ต้องลงทุนเลยเลยค่ะเมื่อเกิดการซื้อขายขึ้นนะคะเราแค่เป็นตัวกลางนะให้กับลูกค้ากับเจ้าของผลิตภัณฑ์นั้นเขานะคะได้ซื้อได้ขายกันแล้วเราเป็นตัวกลางเนี่ยแน่นอนละอาชีพนี้นะคนทำเยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่ยังนะยังไม่ทำอาชีพนี้นะบอกเลยมันเป็นอาชีพได้นะคะทุกคนอาจจะเป็นอาชีพหลักหรือเป็นอาชีพเสริมได้อย่างดีเลยนะสร้างรายได้ได้มหาศาลเพราะฉะนั้นวันนี้หนึ่งช่องทางนั่นคือการเป็นอาชีพ ตัวแทนจำหน่ายนั่นเองนะคะตัวแทนจำหน่ายเขาเรียกว่า drop ship นั่นเองโอเคไหมคะนี่คืออาชีพที่หนึ่งนะ ไปดูอาชีพที่สองกันอาชีพที่สองเนี่ยแน่นอนนะคะนะอันนี้ครูก็เป็นหนึ่งในอาชีพนี้เช่นเดียวกันนั่นคือเขาเรียกว่านายหน้าอสังหาริมทรัพย์นั่นเองวันนี้นายหน้าอสังหาริมทรัพย์ก็เป็นตัวกลางนะคะตัวแทนนะคะอยู่ตรงกลางเลยนะที่จะทำให้ผู้ซื้อผู้ขายนั้นได้มาเจอกันนะซื้อขายตกลงนะพอใจกันนะเมื่อทำสัญญาซื้อขายอะไรเรียบร้อยเนี่ยส่วนหนึ่งที่จะได้กลับมานั่นคือเขาเรียกว่าเมื่องานสำเร็จคือเป็นค่าคอมมิชชั่นนั่นเองนะคะเพราะนั้นอาชีพที่สองเป็นอาชีพนายหน้าอสังหาริมทรัพย์นั่นเองนะคะอาชีพนี้บอกเลยนะคะเดี๋ยวนี้นะคะเป็นอะไรก็ง่ายมากนะคะแทบจะเขาเรียกว่านะก็จะเรียนรู้หรืออะไรเนี่ยมีให้เรียนรู้ทุกช่องทางเพราะฉะนั้นใครก็สามารถนะคะลุกขึ้นมานะสร้างรายได้ได้นะคะโดยการที่ เป็นนายหน้าอสังหาโอเคไหมคะนี่คืออาชีพที่สองนะไปดูอาชีพที่สามกันอย่างรวดเร็วอาชีพที่สามนะอันนี้ก็โห วันนี้นะคะ ครูนะคะ เอ่อจะบอกว่าอาชีพนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะคะที่สร้างรายได้ดีทีเดียวนะคะเพราะว่าสิ่งเขาเรียกว่าสินค้าของเขาอ่ะมันมีมูลค่าและนะราคาไม่ได้ถูกๆนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นนี้ถ้านะคะอาชีพที่สามนี้บอกเลยนะคะถ้าใครนะคะทำอยู่แล้วนะครูโอ้โหดีใจมากๆนะยินดีด้วยนะคะเพราะว่าจะได้รับค่าคอมมิชชั่นนั้นมหาศาลเลยทีเดียวเขาเรียกว่าอาชีพนะอาชีพนะเมื่อสักครู่นี้อันที่สองเป็นนายหน้าอสังหานะอาชีพที่สามคือ อาชีพนายหน้ารถยนต์ค่ะเก็ตไหมคะเดี๋ยวนี้รถยนต์ตามเต็นท์เยอะแยะมากมายเลยนะคะเจ้าของกิจการทุกท่านเนี่ยเขานะยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะมีตัวแทนนะคะอย่างเราๆนะคะสมมุติว่าเนี่ยเข้าไปสมัครนะแล้วเป็นนายหน้าคือขายรถนั่นเองเอาข้อมูลเอาอะไรต่างๆนะไปโพสต์ขายหรือนะคะแพร่เขาเรียกว่าอะไรกระจายนะคะตัวสินค้าของเขานั้นให้ไปในทุกช่องทางและเกิดการซื้อขายอันนี้บอกเลยนะคะโอ้โหค่าคอมมิชชั่นดีมากๆนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะสังเกตว่าการเปลี่ยนมือของผู้คนนั้น การใช้รถยนต์นะคะบางทีเขาใช้ไปแบบไม่นานเลยอะแต่มีการเปลี่ยนมือกันเยอะเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสร้างรายได้หรือจับเสือมือเปล่านะคะนายหน้ารถยนต์นั่นเองนะคะนี่คืออาชีพที่สามนะเห็นไหมคะสามอาชีพแล้วมีลงทุนหรือยังคะยังไม่มีอะไรที่จะลงทุนเลยนะคะน้อยมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยจับเสือมือเปล่าของจริงเลยนะคะครูบอกแบบนั้นนะมันจริงๆนะจับเสือมือเปล่าจริงๆเลยนะคะ ผ่านไปสามอาชีพ มาดูอาชีพที่สี่กันนะคะอาชีพที่สี่นี้นะ อาชีพที่สี่นี้ ก็ไม่พ้นในเรื่องของอสังหานะคะทุกคนอสังหานะอาชีพที่สี่นี้เขาเรียกว่าเป็นนักเล่นอสังหานักเล่นอสังหาหลายคนนะคะ อันนี้น่ะเป็นเขาเรียกว่านะสำหรับใครที่ทำงานประจำและมีเครดิตดีๆซื้อนะอสังหาโดยใช้เงินของคนอื่น ยื่นกู้ไปอะไรแบบนี้นะคะยื่นกู้แล้วเรามาเอาเอามานะคะเอาเงินส่วนนั้นมาเพื่อที่จะนำไปนะเขาเรียกว่านะ อาจจะดู ซื้ออสังหาสักหนึ่งชิ้น แล้วนะคะอาจจะทำให้ผู้คนนะเขาเรียกปล่อยเช่าอาจจะซ่อมแซมขึ้นมาหรือว่ารีโนเวทใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่นะสำหรับอสังหามือสองหลายๆคนก็เล่นตัวนี้กันนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เห็นไหมคะสี่คือเป็นนักเล่นอสังหานะคะเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นนะคะบางทีไม่แทบไม่ต้องใช้เงินนะคะไม่ต้องใช้เงินตัวเองเลยแต่ใช้เงินคนอื่นลงทุนนั่นเองอาชีพนี้ก็มีรายได้มหาศาลมากนะคะค่าตอบแทนดีทีเดียวโอเคไหมคะนอกจากค่าเช่าแล้วนะคะยังมีเงินส่วนอื่นที่มันจะได้เพิ่มขึ้นมานั่นเองนะคะเออนะคะเห็นไหมคะ เจ๋งมากนะคะ อาชีพที่สี่นี้นักเล่นอสังหานะคะ ต่อไปไปดูอาชีพที่ห้ากัน อาชีพที่ห้านะวันนี้ อันนี้ก็จับเสือมือเปล่านะคะ เขาเรียกว่าเป็น อินฟลูเอนเซอร์ อินฟลูเอนเซอร์นะ หรือนะ ณ เวลานี้ที่ฮอตฮิตกันนะ เป็นยูทูบเบอร์นั่นเอง ยูทูบเบอร์นะคะ ถ้าหลายคนสังเกตเห็นนะคะ หลายๆคนนะคะ สร้างรายได้จากยูทูบเบอร์นั้นมหาศาลจากการที่ได้รับค่าโฆษณาจากมีการสปอนเซอร์หรือต่างๆนะคะ เห็นไหมคะว่าอาชีพที่ห้านี้นะ เขาเรียกว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์นั่นเองนะคะ แถม โอ้โหนะมีงานรีวิว มีอะไรเยอะแยะมากมาย เห็นไหมคะ ศูนย์บาท ไม่ได้ลงทุนเลยนะ อาจจะลงทุนค่าอินเทอร์เน็ตนิดหน่อยนะ ในการที่จะปั้นช่องนะคะ คือทำ YouTube นั่นแหละ เออ นะคะ เพราะฉะนั้นเห็นไหมคะ อยู่บ้านจะอยู่เฉยๆนะคะ มาปั้นเงินนะ ปั้นเงิน ปั้นนะ ปั้นเงิน ปั้นงานนะ ปั้นอาชีพนะคะ มันจะได้เกิดการสร้างรายได้เพิ่มอีกหนึ่งช่องทางนะ เพิ่มจากงานหลักของคุณ มันก็สามารถทำได้นะคะ นั่นคืออาชีพที่ห้า ไปดูอาชีพที่หกกันนะ อาชีพที่หกเป็นในเรื่องของ วันนี้นะ หลายคนนะ อยู่บ้านเฉยๆ อาจจะเปิดนะ เปิดคอร์สสอน เหมือนอย่างที่ควายกำลังนะคะ แบ่งปันทุกคนในเรื่องของการนะ ทำคอร์สออนไลน์นั่นแหละนะ อยากจะบอกให้ว่าอยู่บ้านเฉยๆ อันเนี้ยเปิดสอนคอร์สออนไลน์เนี่ย อาชีพที่หกก็คือการเปิดคอร์สออนไลน์นะ ซึ่งสร้างรายได้ได้มหาศาลทีเดียว เพราะอย่าลืมนะคะ นักเรียนแต่ละรุ่นนั้นนะ ลงแล้วลงอีก ลงแล้วลงอีกนะ มีลูกค้ามาใหม่ๆเสมอนะคะ ซื้อนะคะ เกิดการซื้อซ้ำอยู่ตลอดเวลา มันจะทำให้คุณนั้นกลายเป็น passive income ได้ในอนาคต คือการเป็นคนอ่ะอาชีพนะ เปิดคอร์สออนไลน์ เป็นครูบาอาจารย์ เป็นโค้ช เป็นอะไรพวกนี้นะ โอเคไหมคะ นั่นคืออาชีพที่หกและอาชีพที่เจ็ด อาชีพที่เจ็ดนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่านะ อันนี้เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าฟรีแลนซ์ค่ะทุกคน ฟรีแลนซ์นะคะ ฟรีแลนซ์คือนะได้รับงานเป็น job ๆนะ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพตอนนี้เนี่ย ถ้าใครนะคะที่คืออยากจะมีงานเสริมนะ มีรายได้เสริมเว็บไซต์นะ เขาเรียกว่าเป็นในส่วนของ fast work นะคะ ถ้าทุกคนได้ยินนะคะ ก็จะมีงานเยอะแยะมากมายเลยนะ ให้เรานะเข้าไปนะ อาจจะไปรับงานในนั้น หรือนะจะเอางานของตัวเองที่มีอยู่นะ ไปฝากบริการก็ได้นะ ฝากขายบริการนะ ฝากเลย เมื่อเวลาได้ลูกค้าอะไรแบบนี้นะคะ ก็สามารถนะคะมีรายได้เพิ่มขึ้นมานั่นเอง นี่คือนะคะเจ็ดอาชีพนะคะที่ครูมาแบ่งปัน เพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะบอกทุกคนว่านะ เดี๋ยวครูทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะ อาชีพแรกก็คือเป็นอาชีพของนะอ่า ตัวแทนจำหน่ายขาย dropship นั่นเองนะคะ dropship นะแทบไม่ต้องลงทุนเลย อาชีพที่สองเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์นะอาชีพที่สามเป็นนายหน้ารถยนต์นั่นเองนะคะและอันที่สี่เป็นนักเล่นอสังหานะคะนักเล่นอสังหา อันที่ห้าเป็นในส่วนของเขาเรียกว่าอินฟลูเอนเซอร์นะคะอินฟลูเอนเซอร์นะคะอันที่หกเป็นเขาเรียกว่าเปิดคอร์สสอนออนไลน์นั่นเองนะคะเปิดคอร์สสอนออนไลน์เห็นไหมคะอันที่เจ็ดก็เป็นในเรื่องของฟรีแลนซ์นะคะเห็นไหมคะเจ็ดอาชีพนี้จับเสือมือเปล่าทั้งหมดเลยนะคะแทบจะไม่ลงทุนเลยนะคะหรือจะลงทุนก็อาจจะเป็นนะใช้เงินคนอื่นลงทุนนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะนี่คือนะเจ็ดอาชีพจับเสือมือเปล่าวันนี้ใครเจอไลน์นี้คุณโคตรโชคดีนะคะเพราะจะได้นำนะเอาไอเดียเหล่านี้ไปสร้างรายได้ได้นะคะมันสามารถสร้างรายได้จริงนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้นะครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่าไลฟ์นี้จะเป็นประโยชน์ต่อใครหลายๆคนนะคะสำหรับใครที่นะคะไม่ทันก็มาย้อนหลังได้นะคะแต่อยากจะบอกว่านะถ้าใครทันไลฟ์สดนั้นเป็นเรื่องดีเพราะเดี๋ยวนี้นะ Facebook ไม่เก็บไลฟ์แล้วนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะและประชาสัมพันธ์นะคะวันนี้เดี๋ยวสักประมาณบ่ายสองนะครูจะไปไลฟ์นะในเพจนะสอนทำคอร์สออนไลน์ ให้ขายดีนะคะก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะคะก็จะได้ไอเดียในการทำคอร์สออนไลน์นะถ้าใครที่สนใจในเรื่องของการทำคอร์สออนไลน์บอกเลยว่าแท้จริงอ่ะมันโคตรง่ายเพราะใช้แค่มือถือแค่เพียงเครื่องเดียวกับทุกคนมือถือเครื่องเดียวนะสามารถนะเก็บเกี่ยวนะโหนะรายได้มหาศาลเพราะทุกวันนี้โซเชียลมีเดียมันอยู่ในมือถือและเป็นโลกของโลกออนไลน์ไปหมดแล้วนะโลกอินเทอร์เน็ตเห็นไหมคะท่องโลกกันเดี๋ยวนี้นะบอกเลยว่ามันทันสมัยมากๆเพราะฉะนั้นวันนี้ไลฟ์นี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะคะทุกคนจะได้ประโยชน์และได้ไอเดียนะเอาไอเดียเหล่านี้ที่ครูไปแบ่งปันนั้นไปลงมือทำนะทุกอย่าง จะเกิดรายได้ได้ต้องตัดสินใจที่จะสร้างรายได้และลงมือทำค่ะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอย่าลืมนะคะ ที่ครูแบ่งปันนั้นไม่ได้มีต้นทุนใดๆทั้งสิ้นทุกคนสามารถลงมือและก็สามารถทำได้เลยโอเคไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาติดตามรับชมกันนะและคราวหน้าจะมีสาระอะไรดีมาแบ่งปันติดตามกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะคะเพื่อที่จะได้นะช่วยแบ่งปันบุญเหล่านี้ที่ครูได้แบ่งปันนะผู้คน ให้ไปถึงผู้คนเยอะๆนะคะเผื่อว่าบางทีใครอาจจะคิดไม่ออกนะคะว่าเฮ้ยตอนนี้ฉันน่ะโอ้โหนะช่วงโควิดจะทำอะไรดีนะไอเดียเหล่านี้เนี่ยแหละ เขา ได้ฟังไลฟ์นี้แล้วนะคะเขาจะได้เกิดไอเดียและสามารถนำไปต่อยอด ธุรกิจหรือไปต่อยอดรายได้ได้อีกเป็นหลายๆช่องทางของเขาหรือใครหลายๆคนนะคะที่ต้องการสร้างรายได้โอเคไหมคะวันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะไม่ได้ทายใครต้องขออภัยด้วยนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะและใครที่นะคะแชร์อะไรนี้ออกไปขอเป็นมหาเศรษฐีเกิดขึ้นตลอดกาลกันนะคะวันนี้ครูไปก่อนขอบคุณนะคะและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย